สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่ดูเหมือนเล็ก แต่จริง ๆ เปลี่ยนชีวิตได้ หัวข้อคือ เลิกโทษคนอื่น แล้วโฟกัสที่ตัวเอง หลายครั้งเวลาเราเจอปัญหา เรามักถามว่า ใครผิด ถ้าเจองานล้มเหลว ก็เพราะหัวหน้าไม่สนับสนุน ถ้าการเงินไม่ดี ก็เพราะเศรษฐกิจมันพัง ถ้าสอบไม่ติดก็เพราะข้อสอบมันยากเกินไป แต่ผมอยากให้คุณถามใหม่ครับ ถ้าไม่โทษใครเลย แล้วฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง นี่คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาและความสำเร็จที่แท้จริง ทำไมเราชอบโทษคนอื่น มนุษย์ทุกคนมีกลไกปกป้องตัวเอง เมื่อเจอปัญหา สมองจะหาคนผิดก่อนเสมอ เพื่อให้เรารู้สึกว่าไม่ใช่ความผิดเรา แต่มันคือกับดักครับ ผลเสียคืออะไรทำให้เราไม่ยอมรับความจริง ทำให้เราไม่หาทางแก้ไข และทำให้เราเอาอนาคตของตัวเอง ไปฝากไว้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เปรียบเหมือนคนที่ล้มแล้วหันไปชี้นิ้วโทษคนอื่น แทนที่จะลุกขึ้นเอง ตัวอย่างใกล้ตัว พนักงานคนหนึ่งไม่เคยเลื่อนตำแหน่ง โทษว่า หัวหน้าไม่เห็นค่า แต่ไม่เคยถามว่าเรามีคุณค่าอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง นักธุรกิจเปิดร้านแล้วเจ๊ง โทษเศรษฐกิจไม่ดี แต่มีบางคนเปิดร้านในเศรษฐกิจเดียวกันกลับรวยขึ้น พลังของการรับผิดชอบ ความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เรื่องโชค แต่คือทัศนคติในการรับผิดชอบชีวิต Case Study แจ็ค หม่า อาลีบาบา ตอนเริ่มอาลีบาบาล้มเหลวหลายครั้ง แต่เขาไม่เคยโทษรัฐบาล ไม่เคยโทษลูกค้า เขาพูดเสมอว่า เราอาจยังหาวิธีที่ลูกค้าเข้าใจไม่เจอ เราต้องปรับใหม่ และนั่นคือเหตุผลที่เขาสร้างบริษัทเล็กๆ จนกลายเป็นยักษ์ใหญ่ระดับโลก Case Study Steve Jobs Apple ถูกไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองก่อตั้ง ถ้าเขาเอาเวลาไปโทษบอร์ดบริหาร คงไม่เกิด Apple ในวันนี้ แต่เขาโฟกัสที่ตัวเองไปสร้างพิกซ่า และกลับมาพลิก Apple จนกลายเป็นบริษัทระดับโลก ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน 1. เรื่องการไปสาย โทษคนอื่น รถติด โฟกัสตัวเอง เราควรออกจากบ้านให้เช้ากว่านี้ หรือวางแผนเส้นทางใหม่ 2. เรื่องการเงิน โทษคนอื่น เงินเดือนน้อยเกินไป บริษัทไม่เห็นค่า โฟกัสตัวเอง เราจะพัฒนาทักษะใหม่ หาโอกาสเสริมหรือสร้างรายได้ทางอื่น 3. เรื่องสุขภาพ โทษคนอื่น เพราะงานยุ่งไม่มีเวลาออกกำลังกาย โฟกัสตัวเอง เราสามารถเดิน 15 นาทีหลังเลิกงานได้ หรือปรับอาหารที่กินได้ 4. เรื่องความสัมพันธ์ โทษคนอื่น แฟนไม่เข้าใจฉันเลย โฟกัสตัวเอง ฉันได้สื่อสารความรู้สึกชัดเจนพอหรือยัง ถามตัวเองเสมอว่า ฉันควบคุมอะไรได้บ้าง มาเรียนรู้หลักการ 3 ขั้นกันดีกว่าครับ 1. เลิกโทษ ทุกครั้งที่เจอปัญหา อย่าเพิ่งรีบพูดว่า เพราะใคร หยุดไว้ก่อน หายใจลึกๆ แล้วคิดว่า โอเค แล้วฉันควบคุมอะไรได้บ้าง 2. รับผิดชอบ เปลี่ยนจาก เพราะเขาไม่ช่วย เป็น ฉันจะหาวิธีเอง จาก เพราะตลาดไม่ดี เป็น ฉันจะหาตลาดใหม่ 3. ลงมือทำ ไม่ใช่แค่คิด แต่ต้องเปลี่ยนการกระทำจริง ๆ เช่น ตั้งนาฬิกาปลุกให้ตื่นเช้าขึ้น ลงเรียนคอร์สออนไลน์ อ่านหนังสือวันละ10หน้า ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ต่อเนื่อง จะกลายเป็นผลลัพธ์ใหญ่ในอนาคต แบบฝึกฝนจริง 1. สมุดรับผิดชอบ ก่อนนอนทุกวันให้เขียนว่า วันนี้เราบ่นหรือโทษคนอื่นเรื่องอะไร ถ้าโฟกัสที่ตัวเอง เราจะทำอะไรได้บ้าง 2. กฎ 24 ชั่วโมง เวลามีปัญหา อนุญาตให้บ่นได้ แต่ไม่เกิน 24 ชั่วโมง หลังจากนั้นห้ามบ่น ต้องหาทางแก้ 3. เปลี่ยนคำพูดในชีวิตประจำวัน จาก ฉันทำไม่ได้เพราะ เป็น ฉันจะลองหาวิธี จาก มันยากเกินไป เป็น มันยาก แต่ฉันจะเริ่มจากขั้นเล็กที่สุด การเลิกโทษคนอื่น ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นไม่ผิด แต่หมายความว่าเราจะไม่เสียพลังไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ สิ่งเดียวที่ควบคุมได้100%คือตัวเราเอง และเมื่อเราโฟกัสที่ตัวเอง เราจะมีพลังเพิ่มขึ้น เราจะพัฒนาเร็วขึ้น และเราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้จริง จำไว้นะครับ คนที่โทษคนอื่นจะย่ำอยู่กับที่ แต่คนที่โฟกัสที่ตัวเอง จะเติบโตและรวยขึ้นทุกวัน